ปึ๊ด
ดู
ปึ๊ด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 ไปไปไม่ได้
<laughs>
ก็สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำบัคไปโลกสามนะ กับเกม Blox Fruit นะครับนะ เออ พอดีเพิ่งไปเจอมาครับ งงนะ ก็เอ้ย มันมาได้ยังไงวะ เลเวลยังไม่เท่าไหร่นะครับ มา มาโลกสามได้ยังไง เออ ก็เลยไปหาข้อมูลครับ แล้วก็จะมาลองทำดูบ้างนะ อันดับแรกครับ เราต้องอสมัคร ไอ ดี ใหม่นะ เออ ลองสมัคร ไอ ดี ใหม่ก่อนก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ลองใช้ ไอ ดี เก่านะที่ยังอยู่โลกหนึ่งแล้วก็พยายามจะมาโลกสามนะ มันไม่ได้นะครับนะ ผมก็เลยสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้ เนี่ยครับมาติดตั้งตัวนี้ครับ พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับนะ ในตรง เว็บ store ของ Chrome เนี่ยครับ BTroblock นะครับนะ แล้วก็ติดตั้งนะ กดติดตั้งตรงนี้ครับ ถ้าใครยังไม่ได้มี เคยติดตั้งอยู่ตรงนี้มันจะให้เราติดตั้งนะครับ เราก็กดไปครับ ติดตั้งเสร็จ จากนั้น อ่าเราก็มาเข้าลิงก์นี้ครับ ลิงก์ ลิงก์ตรงนี้ครับ ตัวนี้นะ เออ เขาบอกนะครับนะ ว่าให้เข้าลิงก์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งสองอันเนี่ยไว้ข้างใต้คลิปนะครับนะ ทาง YouTube นะครับ ใครที่ดูทาง Roblox มันอาจจะไม่มีครับ ติดลิงก์ไม่ได้นะ ก็มาดูทาง YouTube นะครับผมจะติดลิงก์สองอันนี้ไว้ให้เลยครับ จากนั้นที่เขาบอกนะครับ ก็ให้ อ่าหาเซิร์ฟนะครับนะหาเซิร์ฟ อ่าเซิร์ฟท้ายๆนะเซิร์ฟท้ายๆผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสักเท่าไหร่นะผมจะพิมพ์ไปสักยี่อ่าสักยี่สิบแล้วกันครับ สี่สิบก็ได้สี่สิบหลังๆอ่ะเพราะว่าข้างหน้ามันเต็มครับ เยอะๆไว้ก่อนเขาบอกท้ายๆ เอ่อ สักประมาณนี้ได้หรือยังไม่มั่นใจ เยอะกว่านี้ก็ได้ครับ เอออ่ะ นี่ครับ สังเกตง่ายๆครับ คือตรงนี้มันจะไม่มีกดไลค์เลยครับ มันจะไม่มีกดไลค์เลยนะไอ้ลิงก์เนี้ย ปกติเนี่ยมันก็จะมีกดไลค์เยอะๆนะครับนะ เออ ลองเข้ากันดูครับนะ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับ คือ ไอ ดี ยังยังไม่เคยเข้านะครับ เออมาลุ้นกัน เมื่อกี้ทำไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ใช้ ไอ ดี เก่านะครับ ใช้ ไอ ดี เก่าที่ฟาร์มอยู่โลกหนึ่งนะครับ มันไม่มานะ มันไม่มาให้นะครับ เออ ลองดูครับ ลองดู เฮ้ย ท่านผู้ชมน้องๆ มันมาจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า <laughs> ว่ามันจะยังไงนะครับ
สรุปว่ามาได้จริงๆครับนะน้องๆดูนะ ดูจากเลเวลครับนะเลเวลหนึ่งเลยนะ ตอนนี้เราก็ มาอยู่กันในโลกสามแล้วครับนะ กับตัว noob เลยนะครับ นี่ดูไม่มีอะไรเลยครับใน stat <laughs> หนึ่ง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 เลยครับผม ก็ไม่รู้ว่าคนเขาจะอยากทำบั๊กนี้มาทำไมนะ ผมก็ไม่รู้ครับว่าอ่ามันจะตี คลิปตายหรือเปล่านะครับ ด้วย กำลังพละกำลังอันแรงกล้าเลเวลหนึ่งแบบนี้นะครับนะเข้าใครมีวิธีวิธีทางไปต่อก็แนะนำกันมาครับนะว่ามันจะปั้นตัวนี้ให้มันแข็งแกร่งได้ยังไงครับ ถ้ามันอยู่โลกสามนะก็มาที่โลกสามแล้วก็ยังสามารถเข้าซื้อตรงนี้ได้ครับ ถ้าว่ามีเงินครับนะ แต่อาจจะต้องเติมครับ เพราะว่า คงฟาร์มยากครับ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ครับนะ ฟาร์ม creep นี่ยากมากครับ แล้วเราก็จะติดอยู่ในโลกสามนี่นะ ไปไปไปโลกสองไม่ได้ครับ ก็นี่ลองลองมาตี creep ดูครับ โอ้โห ทีเดียวแตก <laughs> เออ ใครมีวิธีปั้นต่อยังไงก็แนะนำมาได้นะ อันนี้มันเป็นวิธีครับนะ มาบักบักมาโลกสามครับ ก็ผมเพิ่งไปเจอวิธีมาครับ พอดีตกใจครับ เพิ่งเคยเห็นในเกมนะว่ามันสามารถมาได้ด้วยครับ ก็เลยมาลองหาวิธีลองทำดูครับ น้องๆ ใครอยากทำก็ลองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การเข้าไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับนะ ทางช่องทาง YouTube นะครับนะ เออ ลองดูแล้วกันครับ วิธีมันก็ไม่ได้ยากนะครับนะ แต่ต้องสร้างตัวใหม่นะครับ นี่โอเคนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะ ทั้ง YouTube และ TikTok เลยครับนะ มีอะไรก็จะมาชี้เป้ากันให้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะ น้องๆ สำหรับวันนี้ก็ไปละ